ได้มีการออกมาชี้แจงกรณีพบโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่นะคะ โดยขอให้ประชาชนค่ะอย่าวิตกเนื่องจากขณะนี้มีการควบคุมการระบาดได้แล้วค่ะ ตามที่จังหวัดสงขลานะคะพบการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ โดยข้อมูลจากปศุสัตว์จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 27 มีนาคม 2567 ซึ่งพบว่าขณะนี้พบหัวสัตว์ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 23 หัว เป็นสุนัข 22 หัวและโค 1 หัวค่ะ โดย 10 อำเภอที่พบก็คือในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ พบหัวสัตว์ติดเชื้อพิษสุนัขบ้า 7 หัว มีผู้สัมผัส 38 ราย รองลงมาก็คืออำเภอเมืองสงขลา พบหัวสัตว์ติดเชื้อพิษสุนัขบ้า 4 หัว มีผู้สัมผัส 16 ราย ส่วนอำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี อำเภอสะเดา อำเภอคลองหอยโข่ง พบหัวติดเชื้อนะคะจำนวนอำเภอละ 2 หัวค่ะ อำเภอรัตภูมิ อำเภอควนเนียง อำเภอบางกล่ำ และอำเภอสิงสทิงพระ พบหัวสัตว์ติดเชื้อนะคะจำนวนอำเภอละ 1 หัวเท่านั้น ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะ เนื่องจากตระหนักดีค่ะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรง จึงออกประกาศจังหวัดสงขลากำหนดเขตเฝ้าระวังโรคระบาดค่ะ ตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช 2558 ลงวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อให้ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอของจังหวัดสงขลา เป็นเขตเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า จากนั้นก็ได้มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลา ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุข และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งลงพื้นที่ควบคุมการระบาดของโรคโดยยืนยันค่ะว่าขณะนี้สามารถควบคุมโรคได้แล้ว สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดสงขลาไม่ได้วิกฤตอย่างที่เป็นข่าวค่ะ ทางด้านปศุสัตว์จังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าโรคพิษสุนัขบ้าที่พบในจังหวัดสงขลาระลอกนี้ เป็นการระบาดในสัตว์ยังไม่พบการติดต่อสู่คน โดยทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ค่ะ ได้ติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องกรณีพบสัตว์ติดเชื้อก็จะมีการประกาศพื้นที่เขตระบาดโรคพิษสุนัขบ้าชั่วคราว ก่อนจัดส่งทีมควบคุมโรคนะคะลงไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าในสัตว์ พร้อมประเมินสถานการณ์สังเกตอาการสัตว์ หากตัวใดนะคะมีอาการเข้าข่าย ก็จะรีบนำออกจากพื้นที่เพื่อกักโรคทันทีสำหรับช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคม 2507 นี้นะคะ เป็นช่วงที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าตามชุมชนต่างๆ ทั่วจังหวัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยตั้งเป้านะคะว่าจะฉีดวัคซีนสุนัขและแมว รวมถึงสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของและสุนัขและสัตว์จรจัดค่ะ ให้ได้อย่างน้อย80%ครอบคลุมในทุกพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังโรคเชิงรุก หากท่านอาศัยในเขตท้องถิ่นใดนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารนำสุนัขและแมวหรือสัตว์เลี้ยงค่ะ ไปรับบริการได้นะหน่วยบริการใกล้บ้าน หรือสอบถามรายละเอียดมาที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ค่ะ